แสงไฟสลัวในล็อบบี้ของโรงแรมเล็กๆแห่งนี้ ดูเงียบเหงากว่าทุกวัน พลอย พนักงานต้อนรับสาวที่คุ้นชินกับบรรยากาศวุ่นวายในรอบเช้า ต้องปรับตัวอย่างหนัก เมื่อถูกย้ายมาอยู่เวรดึก แทนพนักงานคนเก่าที่ลาออกกระทันหัน แม้เธอจะชอบความสงบของยามค่ำคืน แต่ความเงียบเชียบเกินไปในบางครั้ง ก็ทำให้ความเหงาเริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างเลี่ยงไม่ได้ โชคดีที่เธอไม่ได้อยู่เพียงลำพังในอาคารแห่งนี้ เพราะยังมีวิทย์ ช่างแอร์ประจำโรงแรมที่คอย standby ดูแลระบบความเย็นอยู่เสมอ วิทย์เป็นชายหนุ่มท่าทางใจดีและพูดน้อย ทุกครั้งที่แอร์ในห้องพักมีปัญหา หรือรอบที่ต้องล้างแอร์ครั้งใหญ่ พลอยจะเป็นคนโทรเรียกเขาเสมอ ทั้งคู่เริ่มมีความสนิทสนมกันในระดับที่ยิ้มให้กันได้ มากกว่าคนแปลกหน้า คืนนั้นเป็นเวลาเกือบตี 3บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาเดิน แอร์ในห้องพักแขกชั้นล่าง เกิดเสียงดังและมีน้ำหยด พลอยจึงยกหูโทรศัพท์เรียกช่างคู่ใจของเธอ ไม่นาน วิทย์ในชุดช่างสีเข้มก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมรอยยิ้มจางๆ เขาใช้เวลาจัดการกับตัวเครื่องอยู่พักใหญ่ จนทุกอย่างกลับมาใช้งานได้ปกติ แทนที่เขาจะเดินกลับไปพักผ่อนเหมือนทุกครั้ง วิทย์กลับเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ของพลอย เขาขยับเก้าอี้มานั่งใกล้ๆ พลางมองใบหน้าของหญิงสาวที่ดูอ่อนล้า เรียบร้อยครับพลอย แหมทำงานดึกๆทุกวันแบบนี้ แฟนไม่ว่าเหรอ วิทย์เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงกึ่งเล่นกึ่งจริง แต่แววตาเขากลับดูจริงจัง พลอยชะงักมือที่กำลังคีย์ข้อมูล ก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตาเขา แล้วตอบกลับด้วยเสียงเรียบๆแต่แฝงความใน ไม่มีใครว่าหรอกค่ะก็พลอยไม่มีแฟนนี่คะ วิทย์เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้ จนได้กลิ่นจางๆของน้ำยาแอร์จากตัวเขาเข้มข้นขึ้น อ้าว แล้วไม่เหงาเหรอครับ อยู่คนเดียวทุกวันแบบนี้ พลอยนิ่งไปครู่หนึ่ง ความเงียบของล็อบบี้ในเวลาตี 3ดูเหมือนจะทำให้ความเข้มแข็งของเธอสั่นคลอนขึ้น เธอถอนหายใจออกมาเบาๆ เหงาสิคะ อยู่คนเดียวทุกวัน ใครจะไม่เหงาบ้างล่ะ คำสารภาพนั้นเหมือนเป็นกุญแจที่ปลดล็อกความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ วิทย์ค่อยๆเอื้อมมือหนามาแตะที่ต้นแขนของเธอเบาๆ สัมผัสจากปลายนิ้วที่ด้านนิดๆตามประสาช่าง กลับส่งกระแสความรู้สึกประหลาดแล่นเข้าสู่หัวใจของพลอย เธอไม่ได้ชักแขนหนีแต่กลับมองลึกลงไปในดวงตาคมเข้มของเขา วิทย์ ค่อยๆเคลื่อนกายเข้ามาใกล้ จนระยะห่างเลือนหายไป มือหนาเลื่อนขึ้นมาประคองแก้มของเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสของเขาให้ความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก เหงาก็ไม่ต้องทนแล้วนะครับ เขากระซิบเสียงต่ำที่ข้างหู ลมหายใจอุ่นๆปะทะผิวบางจนพลอยเผลอขนลุกซู่ เขานำทางความโหยหาด้วยการโน้มใบหน้าลงมา ประทับริมฝีปากที่หน้าผากมนอย่างทนุถนอมเป็นจูบที่ดูเหมือนการปลอบประโลมความอ้างว้างที่เกาะกุมหัวใจของเธอมาตลอดหลายคืน จากนั้นจึงเลื่อนลงมาที่ริมฝีปากของเธออย่างช้าๆ เมื่อริมฝีปากของทั้งคู่แตะกัน ความเย็นเยือกจากเครื่องปรับอากาศรอบตัวก็มลายหายไปสิ้น กลายเป็นความร้อนรุ่มที่ค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วอก จูบของวิทย์เต็มไปด้วยความละมุนละไมและหนักแน่น มอบไออุ่นที่ซึมลึกเข้าไปถึงข้างใน พลอยเผลอขยับมือไปกำชายเสื้อของช่างเขาไว้แน่น รสสัมผัสที่แสนหวานนั้นทำให้โลกทั้งใบเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นรัวเป็นจังหวะเดียวกัน ท่ามกลางความโดดเดี่ยวของคืนวันทำงาน จูบนั้นคือการเติมเต็มช่องว่างที่เธอโหยหามาแสนนาน ไปตรงข้างหลังผนังกันเถอะค่ะไม่มีใครเห็น พลอยกระซิบเสียงพล่าหลังจากถอนริมฝีปากออกมาเพียงนิด ในมุมมืดที่ลับสายตาคนหลังผนังตกแต่งของล็อบบี้ ทั้งคู่ได้ปล่อยวางหน้าที่และกฎเกณฑ์ทุกอย่าง ความสัมพันธ์ที่เร่าร้อนและลึกซึ้งถูกสานต่ออย่างเงียบเชียบมีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ทำงานอย่างราบเรียบเป็นพยานให้กับความลับในครั้งนี้ หลังจากคืนนั้นความสัมพันธ์ลับๆระหว่างพนักงานต้อนรับกับช่างแอร์หนุ่ม ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตารางงานรอบดึก ทุกครั้งที่วิทย์มาเช็คแอร์เขาจะหาเรื่องมานั่งพักที่เคาน์เตอร์และจบลงด้วยการหาช่วงเวลาที่มีเพียงแค่เขาสองคนในมุมมืดเสมอ แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาพลอยถูกย้ายกลับไปเวรเช้าทันที นับตั้งแต่นั้นทั้งคู่ก็เหมือนอยู่คนละโลกเธอเข้างานเมื่อเขากำลังจะออกและเขาเริ่มงานเมื่อเธอกำลังจะกลับ ความสัมพันธ์ที่เคยลุกโชนท่ามกลางลมเย็นของแอร์ในยามดึก จึงมอดดับลงไปอย่างเงียบเชียบตามกาลเวลา แม้ในวันนี้พลอยจะไม่ได้สัมผัสไอร้อนจากวิทย์อีกแล้ว แต่ทุกครั้งที่เธอเดินผ่านล็อบบี้หรือได้ยินเสียงลมจากเครื่องปรับอากาศเธอมักจะเผลออมยิ้มและนึกถึงสัมผัสที่แสนพิเศษนั้น ความลับที่หอมหวานซึ่งเกิดขึ้นและจบลงในความเงียบสงัดของโรงแรมแห่งนี้ตลอดไป